Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่ถือว่าเป็นตำนานและครองใจคนไทย มาอย่างยาวนานหลายสิบปีและตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่เจเนอเรชันใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รุ่นที่หลายคนรอคอย เพราะนอกจากความแกร่งทนทานที่ขึ้นชื่อมาตลอด Hilux รุ่นใหม่นี้ยังถูกพัฒนาให้ก้าวกระโดดทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัย และที่สำคัญคือสมรรถนะที่ตอบโจทย์ ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ และการใช้งานในชีวิตประจำวัน หลายคนคงสงสัยว่าทำไม Hilux สองพันยี่สิบหก ถึงได้รับการจับตามองขนาดนี้ก็เพราะ Toyota ตั้งใจยกระดับให้ Hilux ไม่ใช่แค่กระบะสำหรับขนของแต่เป็นกระบะที่สามารถเป็นรถคู่ใจได้ ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองการเดินทางไกลหรือแม้แต่การลุยเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน ถ้าเริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอก Hilux รุ่นใหม่ มาในโฉมที่ทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบดีไซน์คมเข้ม กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ ที่ดูกระแทกตาฝากระโปรงหน้าสูงขึ้น และเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนทำให้ดูแข็งแรงและภูมิฐานกว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้านข้างเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พร้อมยางแบบออลเทอเรนสำหรับการลุยจริงจังขณะที่ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ทันสมัย และกันชนดีไซน์แข็งแรง เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดบอกเลยว่า ไม่ใช่กระบะแบบดั้งเดิม ที่เน้นความแข็งแกร่ง เท่านั้นแต่ครั้งนี้ Toyota เติมเต็มความหรูหรา และเทคโนโลยีทันสมัยเบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศ และทำความร้อนหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัล เต็มระบบพร้อมระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม อีกหนึ่งสิ่งที่น่าประทับใจคือการจัดวางห้องโดยสารที่กว้างขวางขึ้นเบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างกว่าเดิม และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ระยะสั้น หรือการเดินทางไกลก็สามารถนั่งได้สบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้โตโยต้ายังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งที่วางแก้วน้ำที่กว้างขึ้น และกล่องเก็บของที่มีระบบทำความเย็น ในส่วนของสมรรถนะ Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ที่ถูกพัฒนาให้แรงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรดีเซลเทอร์ และอาจมีเวอร์ชันไฮบริดดีเซล ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้า และแรงบิดมหาศาลเกิน ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองดียิ่งขึ้น ขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มีโหมดการขับขี่หลากหลายทั้ง Normal Eco Power และ Off-Road ช่วงล่างใหม่ที่โตโยต้าพัฒนาขึ้น เพื่อความนุ่มนวลในการใช้งานในเมืองแต่ยังคงความแข็งแกร่งสำหรับการบรรทุกหนัก และการลุยเส้นทางโหดๆ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการลงทางลาดชันระบบล็อกเฟืองท้าย และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่ ในทุกสภาพถนนมั่นใจมากกว่าเดิม ด้านความปลอดภัย Hilux สองพันยี่สิบหก จัดเต็ม ด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลน และระบบเตือนจุดอับสายตารวม ถึงถุงลมนิรภัยรอบคันเรียกได้ว่าปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เมื่อพูดถึงราคา Hilux รุ่นใหม่คาดว่าจะมีหลากหลายรุ่นย่อยให้เลือกตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นที่เน้นความคุ้มค่าไปจนถึงรุ่นท็อปที่หรูหราและครบครันที่สุด โดยราคาน่าจะเริ่มต้นที่ราว